พิมพ์ไปว่า พิมพ์อันนี้แบบพิมพ์ห้ามแบบเป็นประโยคอันนี้เป็นประโยคยาวเลยนะ
อ่าฮะ
แบบอันเดียวนะพิมพ์ไปว่า
อ่าฮะ
ช่วงเนี้ยหนูเห็นพี่ พิมพ์ตามช่วงนี้หนูเห็นพี่มาเม้นหนูบ่อยแบบทุกโพสต์อ่ะ พี่คิดอะไรกับหนูหรือเปล่าแล้วก็สติกเกอร์เขินอ่ะ นี่มันผู้เชี่ยวชาญในการพิมพ์แชทชัดๆเลยนะครับน้องๆอยู่แล้วธรรมดา
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วด้วยเดี๋ยวรอเขาตอบแล้วบอกอ่ะ อมนมัสการนมัสการ สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ DJ.DREAMERTH นะครับซึ่งวันนี้นะฮะต้องบอกกันว่าตอนนี้คือเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมก็ไม่อยากจะเสียงดังมากเอาเป็นว่าผมจะพยายามพูดใกล้ๆไมค์แล้วกันนะฮะคือวันนี้เนี่ยตอนนี้ผมคออยู่กับปอนนะฮะอันไหนขอเสียงปอนหน่อย อ้าว หลับปะเนี่ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวทรงน่าจะใกล้หลับแล้ว โอเคก็คือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าพี่เสือเนี่ยนะครับผมหลายๆคนน่าจะรู้จักพี่เสือนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เขากำลังมาแรงมากนะครับในนามพี่เสือมาแล้วหรือแบบอร่อยเฉยเย็ดเคอะไรเนี้ยนะก็ลองไปดูกันได้นะครับผมโอเควันนี้นะครับผมจะมาลองใจพี่เสือนะครับผมโดยการแบบว่าให้ปอนเนี่ยทักไปถามพี่เสือเลยเพราะว่าปอนไม่เคยคุยกับพี่เสือเลยใช่ป่ะ ใช่ฮะดูจากเสียงน่าจะใกล้หลับแล้ว
<laughs>
โอเคก็เดี๋ยวเอางี้
แต่ว่าพี่เสือทักมา
ฮะ
แต่ว่าพี่เสือทักมา
พี่เสือทักมาว่าอะไร
บอกว่าน่ารัก
น่ารักด้วย
อื
โอ้โหทักมาตอนไหนทักมาตอนไหน
มก็ เมื่อวัน ไม่แน่ใจพฤหัสที่แล้วมั้ง
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วด้วย เล่นลิ้นกับผมนะพี่เสือนะ ชาวนมัสการอย่าไปยอมครับคุณผู้ชมครับผมถ้าคุณผู้ชมนะครับพร้อมที่จะแบบจัดหนักแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้เลยครับผม โอเคตอนนี้คือเขาออนอยู่ปะ
ออนออน
ออนอยู่นะโอเค ทักไปเลย พี่เสือ
แบบ ทักแล้ว
อ่านแล้วบอกอ่านแล้วบอก
แป๊บ
A few moments later.
อ่านแล้ว
อ่านแล้ว เอาเลย <laughs> โอ้
พี่เสือบอกครับ
อะไรนะ
ครับ
ครับ ทำอะไรอยู่คะ ค่ะแบบสระอาสระอาสระอา นี่มันผู้เชี่ยวชาญในการพิมพ์แชทนี่หว่าโอ้โหทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนี่ได้หมดเลยนะดูจากทรง
อะไรสละ อะไร
เปล่า
ทำอะไรอยู่คะถามไปแล้ว
เขาตอบยังใช่
ยัง
เอ้ยเขาตอบแล้วบอกเขาตอบแล้วบอก โหนี่คือผมเนี่ยคุณผู้ชมครับคือผมอยากจะพิมพ์แชทเองมากเลยนะเว้ยแต่มันมีบางอย่างที่ผมไม่สามารถเข้าไปพิมพ์ได้นะคะ มันมีเหตุผลน่ะ
เขาตอบแล้ว
ตอบว่า
นั่งดูไลฟ์ไปเรื่อยครับ
อ๋อ นั่งดูใจหนูอยู่หรือเปล่าคะเอาดิอย่า
ไม่ไม่ไม่เขาถามว่าน้องปอนล่ะครับ
น้องปอล่ะครับอ๋อก็บอก นั่งฟังเพลงหรือนั่งเล่นดีคิดว่าไงดีปอน
นั่งเล่นก็ได้
นั่งเล่นเลยจัดไป
แล้วไงต่อ พี่เสือ
ตอบตรงๆได้ไหม โอ้โหนี่มันเหมือนดีมพิมพ์เลยนะ
<laughs>
<laughs> คำแบบนี้นี่มันคุ้นๆนะเนี่ยจริงๆ
อะไรก็มีแต่ดีมาที่พูดอย่างนี้
อ้าวเหรอ
เออ ได้
ลืมบอกไป อ่ะเขาบอกไงนะ
ได้ครับ
ได้ครับเราเปิดไปเลยไหมปอนลุยเลยไหม
ไม่รู้
ลุยเลยละกัน พิมพ์ไปว่า พิมพ์อันนี้แบบพิมพ์ห้ามแบบเป็นประโยคอันนี้เป็นประโยคยาวเลยนะ
อ่าฮะ
แบบอันเดียวนะพิมพ์ไปว่า
อ่าฮะ
ช่วงเนี้ยหนูเห็นพี่ พิมพ์ตามช่วงนี้หนูเห็นพี่มาเม้นหนูบ่อยแบบทุกโพสต์อ่ะ พี่คิดอะไรกับหนูหรือเปล่าแล้วก็สติกเกอร์เขินอ่ะ นี่มันวุ้นเชี่ยวชาญในการพิมพ์แชทชัดๆเลยนะครับน้องๆอยู่แล้วธรรมดา
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วด้วยเดี๋ยวรอเขาตอบแล้วบอกอ่ะ เขาตอบยังเขาตอบยัง
ก็หนูน่ารักดีครับ ก็หนูน่ารักดีครับก็แอบมองมองอยู่ฮ่าฮ่า
แอบมองอยู่ แล้วอยากลองบ้างไหมคะ
อ่าฮะ ฮะ
<coughs> อยากลองคบอะไรอย่างงี้ไง เอ้ยเอางี้
อ๋อ
เอางี้เขาบอกว่า
สรุปให้พิมพ์อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเขาบอกว่าไงนะ
ก็น่ารักดีครับก็แอบมองมองอยู่
บอกไปจริงเหรอคะ
อ่าฮะ
แล้วพี่ไม่กลัวดีมโกรธหรออะไรเงี้ยพิมพ์ไปดิ พิมพ์ไปเลย พี่ไม่กลัวดีมโกรธหรอ
พี่เขาบอกจริงครับ
อะไรนะ
เขาบอกจริงครับ
พี่ถามไปเลยพี่ไม่กลัวดีมโกรธหรอ
ทำเนี้ย
คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าตอนนี้คือผมยังไม่เห็นแชทนะแต่ถ้าคลิปนี้ปล่อยนะครับผมแชทเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะครับคุณผู้ชม แชทมันจะขึ้นตรงนี้นะ คุณผู้ชมครับ คือพี่เสือเนี่ยชอบแกล้งคนมาบ่อยแล้วและช่วงเนี้ยคือเขาแบบว่า มาออกแบบว่า มาแบบแซวอะไรเงี้ยปอนบ่อยเลยครับผมก็แบบไม่มีอะไรจะทำอะนะครับก็ต้องแกล้งกลับอะนะ ใครชอบคลิปแกล้งแบบนี้นะครับอย่าลืมกดมาคนละ1ไลค์นะครับคุณผู้ชมครับผมอะไรนะอะไรนะครับคนดูอะไรนะ1 ล้านซับพี่ปอนตัดหน้าม้าไหมคะอ๋อตัดครับตัดครับครับผมใช่ครับตัดครับผม
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่
เอ้าตอนนี้เท่าไหร่นะโอ้800,000แล้วครับโอ้ อีก200,000นะฮะ
อันนี้ดีมเออเองหรือเปล่าคะ
อ๋อเองเหรอ <laughs> 23:40 ใครจะไปคุยด้วย เขาตอบมายังเขาตอบมายัง
ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับดีมอาจจะไม่เห็น
ไม่ค่อยกลัว เดี๋ยวเจอพลังชาวนมัสการเดี๋ยวรู้ไอ้น้องจริงๆตอนนี้เขาตอบยังตอนนี้เขาตอบยัง
ตอบแล้ว
เขาบอกว่าไง
ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับดีมอาจจะไม่เห็น
อ้าวคุณผู้ชมครับผมยอมไม่ได้แล้วครับผมแล้วโอ้โหจะทุบโต๊ะทำไมวะเนี่ยผมยอมไม่ได้แล้วคุณผู้ชมนะมันเกินไปบางทีอ่ะมันเกินอ่ะมันโก้อ่ะมันโก้ไปอ่ะบางทีอ่ะแบบอร่อยเฉยแล้วอ่ะตอนเนี้ยมันเกินอ่ะ
โอเค
เอางี้ เดี๋ยวเราจะแบบเฉลยเลยแล้วกันว่าผมเป็นคนพิมพ์แต่ความจริงผมไม่ได้พิมพ์นะผมสั่งให้ปอนพิมพ์นะตอนนี้เขาบอกว่าไม่ค่อยกลัวใช่ไหม
ใช่
แล้วก็บอกไปว่าพี่หนูมีอะไรจะบอก แล้วก็ส่งรูปนี้ไปเดี๋ยวส่งให้ กำลังส่งไปกำลังส่งไป โอเค
เอา อืมใส่แหวนด้วยเหรอคะเนี่ย
โหย อะไรนะครับ
ใส่แหวนด้วยเหรอคะ
ครับทำไมล่ะครับ
แหวนใครเหรอคะ
อุ้ย
A few moments later.
เขาบอกไงนะ
เขาบอกอ้าวงงส่งผิดเปล่าครับ
เปล่าครับผมพิมพ์เอง แล้วก็สติกเกอร์แบบยิ้มแย่ๆอะ ยิ้มแบบ เขาเรียกว่าอะไร
อ่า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 กัปตัน
นั่นแหละนั่นแหละ
เหี้ย
ลองแน่นอนบอกเลยพี่เสือผม นี่แหละครับจุดจบของพี่เสือนะฮะต้องบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมครับบอกได้เลยว่าคือผมเนี่ยอาจจะหม้อแค่ใน
เขาบอกกลางคืออะไรงง
เขาบอกคืออะไรงงเหรอ
หมายถึง
หมายถึง
กรรมคืออะไรงงหมายถึง
ก็ผมอะดีมเอง ผมเห็นหมดแล้วนะพี่พิมพ์ไปเลยผมดีมเองผมเห็นหมดแล้วนะพี่ ผมลองใจพี่เฉยๆไม่คิดว่าพี่จะทำอย่างนี้ เอานี้เอานี้เอานี้ โอ้ยขันไม้ขันมืออยากพิมพ์เองจริงๆ
เขาบอกอ้าวกรรม
อ้าวพี่เสือผมเรียบร้อยเกมแล
พี่เสือบอกว่าพี่ขอโทษพี่หยอกเล่น
้ว พี่ขอโทษพี่หยอกเล่น ผมไม่ตลกนะครับ ผมไม่ตลกนะครับ แล้วก็พิมพ์แบบมายุ่งกับของของผมไม่ได้นะ ไม่แล้ว
อ่าฮะ
น้องเป็นของของพี่เหรอวะ <laughs> ไม่เป็นไรปั่นเล่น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  เขาบอกว่าไงเขาบอกว่าไง
พี่หยอกเล่นน้อง
พี่หยอกเล่นน้อง
อย่าคิดมากนะ
ส่งสติกเกอร์ร้องไห้ไปตัวใหญ่ๆเลย
อือฮึ แล้วไงต่อ
แล้วก็ เดี๋ยวดีมอ่ะจะส่งไปในแชทพี่เสือเองว่าดีมอ่ะอัดคลิปแกล้งเล่นด้วย รอแป๊บ
ดีมก็ไปคุยกับพี่เสือต่อเลยก็ได้นะ
ได้ เอางี้ ปอนฝากอะไรนิดนึงดีกว่าก่อนจะไปนอน สงสารมากเลยตอนนี้
<laughs>
โอเคอ่ะเดี๋ยวพูดแทนก็ได้สวัสดีค่ะปอน Channel นะคะวันนี้เนี่ยแบบมาช่วยดีมทำคลิปเฉยๆถ้าชื่นชอบปอนนะอยากให้ปอนตัดผมหน้าม้านะก็กด Subscribe ช่องปอนให้ถึง1 ล้าน sub นะคะ
ดีมดีมดีม
A few moments later.
โอเคครับผมก็เดี๋ยวปล่อยให้ปอนไปนอนก่อนละกันเดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเองโอเค thank you มากปอน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุบุจุบุ กรรมขอโทษ ผมเห็นหมดทุกอย่างละ เฮ้อ เอาสิพี่เสือ เอาสิพี่เสือเอาสิ พี่หยอกเล่น เราต้องส่งแบบจริงจังไปก่อนคุณผู้ชม ผมจะจริงจังเลยนะคนดู พี่เสือ ดีมก็แบบเป็นคนนะเว้ยพี่ ดีมก็มีหัวใจพี่ ดีมก็มีความรู้สึกนะพี่ พี่หยอกเล่นหรือพี่คิดจริงพี่บอกผมมาแค่นั้นแหละพี่ เอาแล้วเดี๋ยวเราเฉลยเลยดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่เสือแบบร้องไห้อะครับ พี่ขอโทษนะดีม ถึงเวลาเฉลยแล้วคนดู ส่งกู <laughs> โอ้ มาคนดูพร้อมไหมผม5 4 3 2พี่เสือผมมีอะไรจะบอกผมแกล้งพี่เล่น ฮัสโกฮัสโกฮัสโกฮ่าฮ่าฮ่าแกล้งคนอื่นมาเยอะเจอผมแกล้งบ้างเป็นไงบ้างล่ะพี่แฮ่นี่นี่ดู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 นี่ผมอัดคลิปอยู่ เป็นไงล่ะคนดู เป็นไงล่ะพี่จุ๊บจุ๊บรักนะ คืออะไรวะดีม ผมอัดคลิป แกล้งพี่เล่น โอ้ยอ่านแล้วด้วยคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอ่านแล้วด้วย ไอเวน ตกใจใช่ไหม รักกัน เฮ้ยแต่ไม่ได้คิดจริงๆ คุณผู้ชมผมถามจริงใครมันจะไปคิดว่าแบบ5 ทุ่มอ่ะเกือบเที่ยงคืนอ่ะแบบจะมีการแกล้งกันอ่ะคนดู กะจะแกล้งเหมือนกันหมั่นไส้อ้าวเล่นลิ้นเห็นรักกันดีโอ้ยเนาะมาโซ คนดูผมบอกแล้วพี่เสือไม่สามารถทำอะไรผมได้แน่นอนครับคนดูครับผมนะเชื่อผมไหมครับผมจะเชื่อนะครับผมกดไลค์เป็นกำลังใจคลิปนี้นะฮะเห็นรักกันดีหวานซะหวานหวานซะ รักนะ อยากโดนจัง <laughs> โอเคครับเพื่อนๆและเพื่อนๆที่ชอบผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้นะครับผมขอสัก ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะแต่ขอ 20,000 ไลค์แล้วกันครับคนดูเดี๋ยว อ้าวโดนไหมอ้าวพี่เสือแกล้งผมกลับเหรอครับพี่อ้าวแค่เอ้ยอ้าวเฮ้ยคุณผู้ชมเฮ้ย อ้าวพลิกล็อกว่ะอ้าว โดนแกล้งกลับ อ้าว เฮ้ย อะไรเนี่ย รักกันนะได้ ได้ เดี๋ยวรู้เรื่องคุณผู้ชมเขาก็อัดคลิปครับผมเขาก็แกล้งผมกลับเหมือนเขารู้ว่าผมจะแกล้งอ่ะ เอ้านึกว่าโอ้โหอะไรรู้ คนดูครับผมยอมไม่ได้แล้วใครเป็นชาวนมัสการนะครับผมคอมเมนต์กันมาเลยว่าอยากให้แกล้งอะไรพี่เสือนะครับผมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรู้เรื่องนะส่วนปอนนะครับผมถ้าคุณผู้ชมอยากให้ทำคลิปอะไรกับปอนก็คอมเมนต์ไว้ด้วยละกันนะครับคนดูเพื่อนๆนะครับใครอยากให้เอาคืนมั่งโอเคครับอย่าลืมคอมเมนต์และกดไลค์ให้ถึง 20,000 ไลค์ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าถ้าเกิน 20,000 ไลค์นะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปหน้าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมสวัสดี